หรือเปล่า อ๋อพี่แพนหลับอยู่เหรอ
ไม่ได้รับ
ไม่ได้หลับแล้วทำอะไรอยู่อะนอน
เนี่ยเปิดเช้าเพิ่งกลับไป
อ๋อช่างเพิ่งกลับไป วันนี้พี่แพนเขาตื่นเช้าคุณลุงนะคะอิ่มด้วยมาทำไมเมื่อไม่มีใจให้กันพี่แพนอนุญาตให้เนเน่มีแฟนตอนอายุเท่าไหร่พี่เจนให้มีตอน35
72แล้วกัน
พี่แพนรออยู่รับหลานยังตอนนั้นยังอยู่ปะ
พี่อาจจะอยู่ไม่ถึงก็ได้เน่ๆตอนนั้น
โอ้โอ้ คือยิงข้ามหน้าข้ามตามากเลย
อุ้ยขอบคุณครับ
พี่พีท คือยิงเด้งไปนู่นน่ะ
ใครอะใครส่งของขวัญให้
พี่พีท
ทำไมมันไม่ขึ้นนะ
นี่ไงขึ้น มันจะขึ้นว่าพี่แพนได้ตรงไหนตรงนี้
มันขึ้นว่า100แต่พี่อ่านไม่ทันว่าใครส่งให้ขอบคุณครับพี่พีท
เฮ้ยนี่ไงทุกคนคะพี่แพนขึ้นไลน์แล้วสามารถส่งทางนี้ได้ สามารถส่งทางนี้
ส่งทางนี้
ใช่ส่งทางนี้
เน่
ใช่ถ้าพี่แพนขึ้นมาชนจอเฉยๆส่งทางนี้ น้องแพนว่าพี่ตาลไม่ทันแล้วค่ะ เขานั่งเลื่อนอ่านคอมเมนต์อยู่ตอนเนี้ยใครที่นินทาอะไรเขาอะรับรู้หมดแล้ว
จริงเจอหมดเจอแน่
จริง เห็นไหม แต่นั้นตามที่พี่แพนว่าค่ะหนูมีแฟนได้ตอน7 ขวบ
พี่พีทขอบคุณครับเยี่ยมขอบคุณครับ
ตอนนี้ 3 ขวบน่าจะสักอีก4 ปีแล้วจะมีโอกาส
72แน่ๆค่อยมี
72ทุกคนลองคิดกันเล่นๆถ้าเนเน่72พี่แพนห่างกับหนูกี่ปีนะ พี่แพนห่างกับหนู
สาม
4 3หรอ
อืม
72พี่แพน75
อืม
ก็พอดี ลูกหนู2 ขวบ นี่คือ70หนูยังมีลูกเลยปะ เนเน่พี่โห40หนูอยากมีแฟนช่วงเวลาเท่านี้คือไม่ได้หรอคะ หลบหลังฝนเอา เอ้ยไปทางนี้หมดแล้วนะคะ ทางบ้านถามว่าพี่แพนอุ้มหลานไหวใช่ไหมคะยังมีแรงอยู่เนาะ
ไป
ไหว จะให้มี70ให้ได้ อยู่ถึงกันหรือเปล่าเอางี้ จะเจอกันที่เดิม ที่เดิมยังเปิดอยู่ไหม พี่แพนนอนต่อปะเนี่ย
ไม่นอน
แล้วทำอะไร
นอน
นั่นแหละค่ะ แต่เสียงตอนนี้คือไม่ไหวเลยนะคะจริงตื่นกี่โมงอ่ะ
ตื่น8 โมงมันคอมันแห้งไปหมดเลยอะแบบ แสบคอ
ทำไมอ่ะเมื่อคืนพี่แพนนอนดึกไงเมื่อคืนเรื่องนี้หรอ
นอนไม่หลับอะไม่แบบก็จะไปหาหมอหลายรอบแล้วแบบ ไปหาแบบตรวจจริงๆจังๆว่าเป็นอะไรแต่แบบไม่ได้ไปแล้วดิ
พี่แพนกลืนแล้วเจ็บตรงนี้หรือว่ากลืนแล้วเจ็บทั้งคอ
คือเหมือนมันแบบมันแสบคอมากอะแสบแบบ คือพี่ว่าพี่ก็เป็นคนกินน้ำเยอะนะเข้าใจปะ
อ่าฮะ
แต่แบบ มันแสบคอแล้วก็แบบ เหมือนแบบ
แสบคอ
อืม
แสบคอเหมือนใครไม่รู้จัก
เหมือนแบบมันมีกลิ่นคาวแบบในจมูกอะไรเงี้ยได้กลิ่นคาวกลิ่นเหมือนกลิ่นเลือดอะไรเงี้ย
เราเลือดเหรอ
เออ
มันไม่น่าใช่ทอนซิลอักเสบมาแบบนี้น่าจะพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอากาศแห้งในห้องนอนจริงๆอ่ะทุกคนพี่แพนน่าจะมีโอกาสที่จะแบบ เพราะว่าพี่แพนเขาทำงานเสร็จแล้วเขาช่วงเนี้ยพี่แพนเลิกงาน6 โมงพี่แพนเดี๋ยวนี้พี่แพนขึ้นไลฟ์เร็วนะสมัยก่อนพี่แพนขึ้น4-5 ทุ่มเนอะ เดี๋ยวนี้พี่แพนขึ้น3 ทุ่ม นั่งได้พักแค่2-3 ชั่วโมงเองอะ แล้วอยู่แต่ในห้องแอร์ทั้งวัน
เออหรือว่าอยู่แต่ห้องแอร์ทั้งวัน
ใช่หนูว่าพี่แพนอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันกินน้ำไม่น่าช่วย ต้องออกไปเดินเล่นนอกหมู่บ้าน ออกกำลังกาย หาหมอเหอะพักผ่อนน้อยอยู่ห้องแอร์ข้าวไม่ค่อยกินอันนี้หนูงงมากทำไมพี่แพนเขาถึงไม่กินข้าว
งานเยอะ
อ๋องานเยอะ งานเยอะจะไม่ค่อยได้กินข้าวมันไม่มีเวลาสั่งข้าวเนาะ อาจจะทอมซินแบบโพรงจมูกนี่แบบโพรงจมูกด้วยเหรอ ไปหาหมอตะ <coughs> เอ้ยไซนัสเออถ้าเป็นไซนัสโอเค ไซนัสมันจะมีเลือด
ใช่คือพี่อะเป็นทั้งไซนัสทั้งทอนซิลเลยแต่ เหมือนพอมันเป็นแล้วอะมันก็จะแบบ
หาหมอ
หมอก็บอกว่ามันก็จะกลับมาเป็นได้ใหม่
อืม
เรื่อยๆ แบบเป็นโรคเรื้อรังอะ
ใช่ถ้าเป็นไซนัส ไซนัสมันเป็นเรื้อรังทอมซินก็เป็นเรื้อรัง
ทั้งคู่เลย
เออ ต้องตรวจให้ละเอียดขอบคุณค่ะ
อืม แต่
อ๋อไม่ใช่เอาสำหรับหนูสิ
มัน ยังไม่ได้แบบขนาดนั้นเนี่ยหมายถึงว่าแบบ
แต่มันไม่หายหนูเคยเป็นทอมซินตรงเนี้ยทุกคนพี่แพนแล้วมันจะปวดร้าวที่ตรงตา
งั้นไซนัสในนี่ทอนซิลคือที่คอ
เออ พูดผิด <laughs> พูดผิดเออพี่แพนล้างจมูกดิพี่แพนเคยล้างจมูกเปล่า
เคย
ล้างจมูกนี่ช่วยเยอะมากเอ้ยอันนี้พี่แพนมาหาหมอปะ
อืม
<laughs> อันนี้คือมาปรึกษาใช่
ไปเอาชุดกาวมาใส่ไป
ไปอะไรนะ
ไปเอาชุดกาวมาใส่
อะไรกันขออนุญาตตรวจหัวใจนะคะ
คุณคุณดูว่าจะหยิบหูฟัง ตกใจ
ไม่มีครับ
คุณตลกอุปกรณ์นะ
นะตลกบุคคล ตรวจวัดหัวใจ ไม่มีอะไรให้พี่แพนใจเต้นแรง ได้เท่ากับตอนกินเหล้าละฮะ ล้างจมูกเนาะ แต่ว่าล้างจมูกบ่อยๆอ่ะมันโล่ง ปวดทรมานมากทุกคนพี่แพนอ่ะไม่ต้องฝืนนะหนูว่าทุกคนเข้าใจถ้าพี่แพนไม่ไหวอ่ะ เพราะถ้าพี่แพนป่วยแล้วดูทรงไม่น่าจะได้ขึ้นไลฟ์นาน
ไม่นะนี่ยังเต้นอยู่เลยเนี่ย
ฮะ อันนี้คือเต้นอยู่เหรอท่านี้ปะ
อืม
ท่ายกแขนขึ้นหมุนหมุนหมุนอย่างนี้ปะ
แบบ ชึบชึบเลย
<laughs> เขาพยายามอ่ะ <laughs> คิดไม่ทันอ่ะไอ้คุณลูกพอต้องพักเองพูดไปเรื่อยอ่ะจริง หนูกับพี่แพนสามารถคุยกันได้เป็นชั่วโมงโดยที่แบบว่า ไม่มีหัวข้อเรื่องอะไรทั้งนั้นอ่ะ คุยแบบเนเน่พี่แพน แต่ถ้าทำอย่างนั้นจะสงสารทุกคน พี่เนตยาสวัสดีค่ะ
นี่
พี่แพน แต่เสียงคือหลับตาพูดจริง อันนี้หลับตาพูดปะ
ให้ข้างหนึ่ง
โอ้ยไปเก่งไปเก่งอีกแล้วไปเก่งอีกแล้ว ข้างหนึ่ง อันนี้เท้านี่คือนอน
ให้ส่งของขวัญให้ตัวเองได้
แพนได้เลยเนี่ย อ่ะให้นี่ หนูส่งกุหลาบให้พี่แพนเห็นไหม เน่ส่งให้แพนได
ที่ส่งข้องขวัญให้เนเน่ไม่ได้
พี่แพนส่งได้ก็เมื่อกี้พี่แพนส่งให้หนูพี่แพนส่งให้หนู 199ส่งกุหลาบให้หรอ
ไม่ให้ตัวเองไม่ได้
แต่ส่งให้ตัวอ๋อ ส่งให้ตัวเองไม่ได้หรอ
ใช่
นี่ไงทุกคนคะนี่นาทีทองที่พี่แพนขึ้นกลางวันค่ะสามารถส่งพี่แพนได้นะคะเอาอีก
ไม่
<laughs> พี่แพนมีทั้งหมดกี่เหรียญ ลองกดดูนะเผื่อมันเด้งเข้าตัวเองได้
ไม่แต่พี่ว่านะคือ
เอออุ้ยเท่อะมีเอฟเฟกต์ คือเขาจะพยายามกดออกแต่เขากดไม่ได้แน่นอนตรงนี้ เขายังอยู่ปะ เอ้ย
อยู่
อ๋อโอเคนึกว่าหลับไปแล้วคือพี่แพนก็สามารถหลับไปได้โดยที่แบบว่า ไม่ต้องพูดพอยังอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
แล้วทุกคนคือเขามารอลุ้นกันว่าเอ๊ะ พี่แพนจะพูดอะไร ส่งของปุ๊บหลับปั๊บ อันยากล่อมนอนไหมคะพอตื่นไหมก่อนจริงๆต้องให้พี่แพนไปหลับนะคะ ด้านนี้คือเรารอพี่แพนกันนี่ นี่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  มีคนส่งของขวัญให้พี่แพนขอบคุณครับนี่ขอบคุณแทน แล้วอันนี้เราต้องรอเขาใช่ปะ นี่อยู่ยาวๆเลยใช่ไหม เออมันแอบเพลินนิดนึงอะค่ะหนูก็เลยอยู่ <laughs> เนเน่ทานอะไรคะวันนี้เนเน่ยังกินแค่ซาลาเปาขนมจีบไปเองคือฟังนะ แล้วเราต้องรอเขาด้วยนะประเด็นเพราะเขาบอกแป๊บหนึ่ง ถ้าเขาทำธุระจริงๆเขาสามารถบอกเนเน่ได้อะ มีสองอย่างนะหนูเดาเลยนะ คือเขาไม่ตอบแชททำธุระ อันนี้คืออย่างแรกตอบแชททำธุระเอ้ยสาม ง่วงนอนกลางสลึมสลือกับ ข้อสุดท้ายเลยทีเด็ดเลย หาทางออกอยู่แต่กดออกไม่ได้ หาทางออกอยู่ หาทางลงเอ้ยแต่เขาเคยขึ้นแล้วนี่นา เขาเคยขึ้นจอแบบนี้แล้วนี่เขาน่าจะลงเป็น หลับหลับหลับ มาแล้วเคล็ดลับความหุ่นดีของเนเน่ กินเยอะๆค่ะ กินเหมือนเดิมค่ะแม่แต๋วหนูกินเหมือนเดิม ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วเศร้าคือแบบ หนูยังมี ของกินยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยค่ะแม่ ลุกแล้ว กำลังตั้งใจลุกขึ้นมานั่งแล้วเปิดกล้องตรงนี้ชัวร์พลิกตัวนอนต่อ <laughs> ที่เขาบอกแป๊บนึงเขาขอหลับแล้วเดี๋ยวเขามาคุยด้วยใหม่หรือเปล่า หนูว่าอาจจะเป็นแนวนั้น อาจจะเป็นแนวนั้น ทางบ้านไม่ท่วมครับ แทน อันนี้หนูกำลังทำอะไรเนี่ย <laughs> ถึงเอวเลยเหรอ แต่ว่าพี่บูไม่ได้อยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ น้องเน่อยู่ยาวแล้วตอนแรกก็ว่าจะไม่อะค่ะแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะต้อง <laughs> พี่ตาลโทรปลุกหน่อยไหมคะพี่ชาลิดาสวัสดีครับ ชาลิดาชาลิดาใช่ไหมคะหลับปะจ๊ะ แล้วเหตุการณ์แบบเนี้ย เกิดขึ้นบ่อยด้วยแต่ไม่เคยเกิดขึ้นในไลฟ์ ปกติพี่น้องสองคนเหงาคือบางทีโทรมาก็ไม่พูดอะไรค่ะต่างคนต่างใช้ชีวิตไปให้รู้ว่ามีชีวิตอยู่อะไรเงี้ย แต่ไม่คิดว่าเราสามารถทำในไลฟ์ได้อย่างนี้เหมือนกัน แล้วหนูก็คุยกับยุทธไปอย่างเงี้ยเหรอ เอ้ยเลี้ยงคอกี้เหรอ เลี้ยงกี่ตัวอยากทำคอนเทนต์ใหม่หลับกลางไลฟ์จริงลองดูไหมคะ ฮัลโหล เมื่อคืนคุยกับสาวดึกหรือยังไงงง ฮัลโหล เกิดขึ้นในไลฟ์ฝนด้วยแบบนี้เลยคือหายไปกลางอากาศอย่างนี้เหรอคะเน่เลี้ยงพี่แพทเดี๋ยวพี่หนูก็โตแล้วนะทุกคนคะให้โอกาสหน่อยนะคะพี่ยุ้ยสวัสดีครับ เหตุการณ์คุ้นเคยใช่เน่คุ้นเคยเหมือนเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ไม่ใช่ที่นี่ ปกติเขาเหงาเราก็จะอยู่ชีวิตแต่ก่อนเรามีแค่สองพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเหงา แต่ดูเหมือนนอนไม่ค่อยพอ แต่ดูเหมือนช่วงนี้จะนอนไม่ค่อยพอ <laughs> วันนี้ใช่ วันนี้นี่เห็นไหมโดนอัปเกรดละ วันนี้เนี่ย3 ขวบครึ่ง ยังไม่ทันเล่าถึงความดีที่เราทำให้พี่เราเลยอ่ะ พี่เราก็หลับกลางอากาศแล้ว หนูตั้งใจว่าแบบ พี่ต้องภูมิใจในตัวหนูเมื่อคืนอ่ะ นี่พูดไปก็ไม่ได้ยินนะเนี่ย ฮัลโหล เมื่อคืนหนูทำหน้าที่ได้ดีมาก หน้าที่น้องสาวอ่ะ ตื่นมาชมหน่อยสิ ส่งไปให้ดูแล้วคือชมหน่อยเมื่อคืนตอนพี่แพนคือเหนื่อยพักผ่อนอ่ะคือหนูนี่ไม่ยอมให้ใครมาแตะขนเลยอ่ะ ตื่นมาชมหน่อยสิ ฮัลโหล ไฮ 你好你好好好好好อันนี้กลยัง ออกไปเปิดประตูละ ทุกคนภูมิใจในตัวหนูเป็นพี่แพน อุ้ยน่ารักทุกคนอันนี้หมาพี่บู หรือพี่แพนนอนอย่างนี้อยู่ตอนนี้ อันนี้พี่แพน <laughs> สงสัยเหนื่อยหน่อยอันนี้ทิ้งน้องจิกคือไปแล้วด้วยคือไม่ได้มี feel แบบว่าเน่พี่ไปก่อนไว้คุยกันหน่อย ไม่มีก็ชนจอค้างงี้ไว้ซะเลย นี่ก็ทำงานไปดินี่ก็ไลฟ์ไปดิ ยังหายใจอยู่เนาะ โอ้ย อันนี้ พี่แพน อันนี้พี่แพนตอนตื่น อันนี้พี่แพนหลับอยู่ เพราะเขาหลับอยู่ตอนนี้เราเล่นอะไรก็ได้ เล่นอะไรก็ได้ อย่าอัดจอนะคะ <laughs> อย่าอัดจอกันนะคะ มา ขอแค่ได้ยินเสียงน้องจะไม่เหงาจริง ได้ทำเสียงผมมีช่วงหนึ่งที่หนูแย่ช่วงหนึ่งที่หนูแย่มากๆเหมือนชีวิต โชคดีที่พี่แพนกับหนูสลับกันแย่มีช่วงหนึ่งแย่กันทั้งคู่เลยนะ มีช่วงชีวิตที่หนูแบบแย่ๆอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่สามารถอยู่คนเดียวได้วันนั้นพยายามนอนให้หลับหนูก็เลยบอกพี่แพนอยู่เป็นเพื่อนหน่อยดิไม่ต้องปิดเสียงนะทำอะไรคุกคิกก็ได้อะมีช่วงหนึ่งหนูไม่สามารถหลับเองได้อะ นี่พูดจริงๆว่าผ่านมาได้นี่เพราะมีพี่แพนอยู่พี่แพนกับพี่เจน จริงแต่ว่าบางครั้งเราก็เอ้ยเรากดเตะเขาออกเองได้ไหม <laughs> ไม่อยากเป็นน้องกี เดี๋ยวนะคนดูเขาตามพี่แพนคือแม่แม่คะไม่มีอะไรเลยค่ะมาดูพี่แพนหลับ จริงมาดูพี่แพนหลับ เสียงใครเบาๆ เสียงหนูเปิดเพลง จริง สลับกันทำหน้าที่ หนูก็ต้องยอมพี่แพนนะคะ เพราะตอนที่เราแย่ แล้วก็มีเขาไง แต่ตอนที่เราดีก็คือ ไปซะแล้ว หลับใส่เก่งจริง หลับใส่เก่ง นอกจาก จะง่วงแล้วคือเน็ตมีปัญหาด้วยเหรอเนี่ย คือเน็ตเขามีปัญหา ไม่เป็นไรนะพอพักผ่อนเยอะๆเขารู้ตัวยังว่าเน็ต แล้วอันนี้ต้องทำยังไงต่อเฮล ต้องรอปะ อันนี้ต้องรอปะมาดูผู้ชายหลับ ผู้ชายเน็ตหลุดยัง อันนี้คือเขาไม่ได้เรียกว่ากดออกใช่ไหมคะอันนี้เน็ตหลุด ไปซะและไม่ได้กดออกเองซะด้วยนะคะ เธอให้ฉันมาดูอะไร บางทีเราก็แบบ เขาเฝ้าแม่ๆตลอดใช่ไหมเราก็เฝ้าเขาบ้าง ให้เขาหลับ แต่หนูงงจริงๆคือเราสามารถหลับกันตรงนี้ได้เลยเหรอ ทั้งที่คุยกันอยู่เนี่ยนะ ถ้าสองคนไม่ว่าเลย <laughs> อันนี้200อันนี้200ไม่ใช่จับมาดูเนพูด หลับใส่คน200เห็นไหม หนูบอกแล้วหนูเพิ่งพูดเมื่อวานหนูพูดเมื่อวานกับฝนกับพี่แบงค์ว่าTikTok นี่มันเสรีเนาะบางคนแค่คิ้ว <laughs> บางคนแค่ไม่พัด ฝนแค่จมูกพี่แบงค์แค่ฟันพี่แพนหลับไรเหลือหนูและเดี๋ยวหนูขอไปคิดก่อนว่าหนูจะทำอะไร หนูเหลือหนูคนนึงอย่าไปคิดอย่ากลับมา ตำนานจัด จริงอันนี้คือตำนานเกิน คนเราสามารถหลับได้ทุกที่จริงๆหรอ จริงค่ะมาดูนี่ค่ะทุกคน เขารู้ตัวยังว่าเขาเข้ามาใน เขาน่าจะละเมอหนูคิดว่าเขาน่าจะเหนื่อยตอนตื่นเช้า แล้ว กำลังสลึมสลืออยู่ หนูนั่งสวยๆพอหนูให้หนู ดีนะแม่แต๋วบอกไม่งั้นหนูต้องกลับไปคิดแล้วนะคะว่าหนูทำอะไรดี ใช่ชอบน้องเนเต้นน่ารักนี่ขอบคุณครับทุกคนคะวันนี้หนูมีลงคลิปใหม่ด้วย ช่วงนี้หนูจะขยันทำคอนเทนต์เยอะๆแม่ๆหรือว่าพี่บูไกด์อะไรอย่างเงี้ยมีคลิปอะไรส่งมาได้นะคะ เนเน่ไฟดับพี่แพนไฟดับปะ ไหนดูสิ คือเผื่อเขาจะพิมพ์มาบอกว่าเนเน่ ไม่มีนะ เดี๋ยวดูสิ แล้วเขาจะกลับมาไหม ไหนดูสิ ไม่กล้าตัดสายพี่ด้วย กลัวพี่รู้สึกไม่ดี ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตขอคำปรึกษาหน่อยได้ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราจะร้อยพี่เรากลับมาหรือเราตัดสายพี่ทิ้งเลยดีคะ เราร้อยพี่เขากลับมาหรือว่าเราวางสายพี่เขาเลยคะ วันนี้พอตื่นเช้าใช่เมื่อคืนเหมือนพี่แพนตี 4น่าจะยังไม่นอนนะพี่แพนทักหนูมาประมาณตี 3:30ชวนเล่นเกมอะแต่หนูหลับไปแล้วอะเอาลงเลยเนาะตัดไปก่อนเนาะเดี๋ยวเขาตื่นเดี๋ยวแบตเขาหมด สงสารหนูก็กลัวเขาแบตหมดเหมือนกัน พี่แพนบ๊ายบายเลยรู้สึกผิดหนูไม่ค่อยกล้าตัดสายใครโดยไม่ล่ำลาบ๊ายบายนะพี่แพนแม่ค่อยมาดูพี่แพนใหม่นะคะเรา good night พี่แพนก่อน good night นะคะพี่แพน
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา
มา good night ค่ะเลย
คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา
หนูไม่เคยสัญญา
ไม่รู้คุณ